เปลี่ยนเลยมึงเปลี่ยนเลย
ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
เปลี่ยนเลยมึงเปลี่ยนเลย
หนึ่งสอง
เอาไป
อะไรอันนี้อะไรธนูไอ้เหี้ยกูธนูก่อนไอ้สัส
นี่ครับการละเล่นครับ
มามาหนึ่งสองหิน
ดินสอ
เฮ้ยหินไอ้มึงมากินหน้าบ้านพี่แนนพี่บอกหินแล้วแหมใครมีหินอีกแม่งเอ้ยใครมี
ไม่ อันนี้หนูเพิ่งหยิบใหม่
หนึ่งสองเฮ้ยเดี๋ยวของใคร
ขนมขนมขนมของใคร
ไม่ใช่เดี๋ยวมึงเฮ้ยวางหน้าบ้าน
เอา
อะไรวะ
ตัวเองดิ
ก่อนแล้ววันละขนมตะกี้เอา
ไม่มี ไม่มีขนม
ถุงขนมเนี่ย
ไม่ใช่ถุงเงินถุงทอง
อ้าวเมื่อกี้หนูหยิบ
ส่งเงินเหรอ
นั่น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 
เฮ้ยไปหนึ่ง
ใหญ่
นั่น
เฮ้ยวาง
เลย
สอง
วางหน้าบ้านอย่าเพิ่งมองมาอย่าเพิ่งตะกาตะกามหนึ่งสองสาม
วายวายวาย
อันนี้อันนี้
ผู้หญิง ผู้หญิงนี่ผู้หญิงเนี่ย
เอาพูดก่อนเอาพูดก่อน
อืมมึงแดกแม่เออเนี่ยคืนมาสิคืน
เอ้ ย
คุณแม่
หนึ่งสองสาม
บ้านบ้าน
เอ้
หนอบ้านบ้าน
โอ้ยไวไว
ย
มึงเอาเข้ามาใกล้ๆนี้มองไม่เห็น
หนึ่งสอง
ไป
หมวกนะหมวก
ไอ้นี่ หอยเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ ยหอยหอยไวว่ะไวว่ะ
เดี๋ยวไม่ทันได้ลงพื้นนะมันเอาไปแล้วนะ
โอ้ยไอ พี่ไอ อะจ้องไออยู่ไม่เห็นเหรอ
ไม่มองพี่อาอยู่
เออ
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเลยไม่ทันลงเลย
เฮ้ยอุ้ม
เอาหินกด
หนึ่งสองสาม
หมวกมันอยู่ไหน
นี่ นี่หยุดหยุดนี่นี่มีพระมีพระเอกใครมีอีกใครมีพระเอกไอ
โอ้ยไอ้เหี้ย ไม่มีไม่มี